โอเคก็สวัสดีครับผู้ชมดูผมวอมซ่าศูนย์เก้าวันนี้เรามาเล่นมาครับ Pocket Edition กันนะครับ มา
อย่ารู้เลย
อืมแป๊บ นั่นอะไรอะ What is it? Lucky ฮูวาน่าทีม มี วี มี โอ้ย ไปครับ อ่าไป คุณ อืม โอ้ย ไป ไปครับ วิ่งเก็บของ
งั้นก็ ไงไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ้าว มีคนเอาไปแล้วเหรอ ไปไปไป มันต้องใช้สมาธินิดหนึ่ง อ่ะ โดน อย่านะ ยันจัง <laughs> ไม่ ไปตรงกลางกันดีกว่า แป๊บ
อุ้ยโอเคครับมาแล้วครับ ค่ะ
ไม่ เราต้องทัน โอเค ทันพอดี
อุ้ย
เรามาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจ
เอาไม่ใช่ดีกว่าเอาใช่ถูกแล้ว
ไป ไปครับ ได้ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ เด็ดเด็ดเด็ดถือว่าเด็ด นั่นน่ะมันมาละ อีแกนะแก แย่งของฉันเหรอ โอ้ยมันมาเว้ย อืม เราอยู่หลังแกเนี่ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยอยาอยา ไปก่อนได้เปรียบที่ไหนเราออกไป แกออกไป ออกไปนะ เรายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้อีกนานสักแค่ไหน ต้องอยู่อีกนาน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  อีกนาน อีกนานครับ อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้ บอกที ไปไปไป ลำบากนะไป ไปไล่ฆ่าไล่ฆ่า อืม อืมเข้าไปอ่ะ ไม่ได้ละ เชียบ ไอ้ลักกี้เหรอ ลักกี้แรมเพจลักกี้แรมเพจ ลักกี้แรมเพจ แกรู้ได้ไงว่าแกลักกี้อะฮะ Where are you know ยูขี้โกง ยูขี้โกง อีหลังนี่แหละอีหลังอีหลังเหรอ อยู่ข้างหลังเหรอแป๊บนึง ขอดับเลยก่อน ไปแล้วมันสู้ละ มันกำลังสู้กัน จบ ทีมก็ทีมเหอะ จบ มาไอ้หน้าโง่ แกสู้ฉันได้เหรอ แกคิดว่าแกสู้ได้ก็เอาสิ เออฆ่ามัน เรารัวกว่า เรามีสิทธิ์ชนะครับ เรามีสิทธิ์ชนะครับ ย่างกาซาโดเซ ย่างกาซาโดเซ เอ๊ะอีกนิดนึง ไปไปไปอ่ะ อีกก็เสร็จสิ เสร็จสิ อย่างนั้นเสร็จสิ จะตายแล้วแก ลำหน้ามันเฉย ต้องต้องให้เหมือนจริง แกแก ว้าทำไมรู้สึกแบบวิ่งช้า แปลกๆย่างแกชาโดใช่ เอ้า สวัสดีเพื่อน เอาเอาเข้าไปอ่ะโหลดโหลด อ้าว ของนายหายไปไหนหมดอ่ะ เอาว่าไงเพื่อนเอา เอาเพื่อนเพื่อนเราจะตายแล้วมั้ง โอ้ คู คูสุดๆอ่ะ yes sir ไงวันนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เยโด เอดาบราชาเยโกเกโกบ๊ายบายครับ